ครับนี่เป็นต้นตะลิงปิงบริเวณหลังบ้านของลุงอ๊อดนะครับ วันนี้ลุงอ๊อดจะพา มาเที่ยวชมทางเดินรอบบ้านลุงอ๊อดสักประมาณครึ่งหลังนะฮะ เริ่มตั้งแต่จุดนี้นะฮะ อ่าจุดบริเวณนี้นะครับเป็นที่สำหรับ เก็บเศษอาหารและใบไม้ครับตอนนี้ก็ย่อยสลายเป็นดิน ไปประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เนี่ยยุบตัวลงไปเป็นดินแล้วอันนี้ครับ ใช้เศษอาหารน่าประมาณสิบถังนะฮะแล้วก็ใบไม้ มากมายก่ายกองนะครับก็ย่อยสลายไปแล้ว อันนี้ก็เพิ่งทำใหม่นะครับ เรามาเริ่มทางเดินนะฮะ ทางเดิน จุดนี้นะครับ เป็นท่อน้ำทิ้ง ที่เกิดจากการที่ลุงอ๊อดอาบน้ำชั้นที่สองนะฮะ ชั้นที่สองนู่นนะฮะ พออาบน้ำเสร็จนะครับน้ำก็จะไหลลงมาตามท่อประปานะฮะแล้วลุงอ๊อดก็ต่อมาเป็นท่อเล็กนะครับ สีเขียวนี้นะฮะ และน้ำประปานี้นะครับท่อประปานี้เราจะบากเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เมื่อเวลาลุงอ๊อดอาบน้ำ น้ำอาบของลุงอ๊อดก็จะไหล ไปสู่โคนต้นไม้ต้นอะไรบ้าง นะฮะสองข้างเลยเริ่มตั้งแต่ ตะลิงปิงมะยม ละมุด ต้นสตอสตอทางภาคใต้นะฮะ นี่ครับ เห็นไหมครับไปรอบบ้านลุงอ๊อดนะครับ ต้นไม้ไม่รู้กี่ชนิดชำมะเลียงต้นท้อต้น ส้มโอ แวบมาฝั่งนี้หน่อยนะครับนี่นะครับดิน ดินที่เกิดจาก เศษอาหารและใบไม้ครับ แม่ เอาไปทำอะไรดีนะครับมันเยอะจริงๆนะครับเยอะเหลือเกิน ว้าวนี่นะฮะอ่ะย้อนกลับมาดูทางเดิมใหม่ อ่านี่นะครับดูนะครับ ทุกครั้งที่ลุงอ๊อดอาบน้ำนะครับน้ำก็จะไหลมาเนี้ย มาลง อ่ะถอยหลังมาหน่อยฮะมาดูไอ้นี่ดีกว่า ถังนี้ นะครับถังเศษอาหารใบไม้เป็นดินไปแล้ว เหตุนี้เองครับจึงลุงอ๊อดมีดินมากมายเลยครับ อ่านี่ถังใหม่ประมาณอาทิตย์นึงแล้วมั้งครับเนี่ยฮะ ใบไม้เศษอาหาร อ่า นี่ต้นโคนต้นของ อ่า เล็บมือนางครับบริเวณนี้ท่านเห็นอยู่เนี่ยไม่ใช่กองดินนะฮะ เป็นกองดินปุ๋ยทั้งนั้นฮะจากเศษใบไม้อ่ามาถึงจุดนี้แล้วนะครับ จากตรงนี้เป็นทางเดินไปนะฮะ ก็จะมีต้นไม้สองข้างทาง อ่าพอมาถึงจุดนี้ มาเจอนี่แหละครับ ถัง เศษอาหารและใบไม้ ถังใหญ่เลยนะครับ เศษอาหารใบไม้และถังใหญ่ตรงนี้ แล้วก็ ไปตามทางเดินมาตรงนี้นะครับไปตามทางเดินก็ จะเห็นว่าสอง ภายใต้พื้นทางเดินเนี่ยนะครับ ภายใต้อิฐทางเดินทุกก้อนนะฮะจะมีใบไม้อยู่ไปหมดเต็มไปหมดเลยนะฮะ ลุงอ๊อดดำใบไม้ทับไว้ใต้นี้แล้วสุดท้ายเนี่ยเขาก็จะกลายเป็นดินไปเองครับ มาทางด้านนี้นะครับ ทางด้านนี้เราก็จะมีใบไม้และเศษอาหาร ถังนี้ก็น่าจะประมาณสิบห้าวันแล้วครับ ตรงนี้ เป็นกองของ ใบไม้เศษอาหาร นี่น่าจะ สามเดือนแล้วมั้งครับ มันย่อยสลายหายไปเป็นกองดินแล้วครับตรงนี้ครับ ทั้งหมดนี่แหละครับเป็นกองดินไปหมดเลยฮะ ฝั่งนี้ด้วยครับเป็นกองดิน อ่ะไอ้นี่ถังเพิ่งวันนี้ฮะ ถังใบไม้ล้วนๆเลยฮะ ส่วนอันนี้ก็หลายวันแล้วกัน ส่วนอันนี้นะครับ ใบไม้และเศษอาหาร ยุบตัวลงลุงอ๊อดก็เอาฝานี้มาครอบไว้เพื่อเอาไว้ศึกษาดูนะฮะ นะครับสองฝั่งนี่ก็จะมีต้นไม้นานาชนิด นะครับ สองฝั่งนี้ก็จะมีต้นไม้นานาชนิด ใต้พื้นนี้ทั้งหมดนะครับเป็นใบไม้ทั้งหมดเลยอยู่ใต้พื้นนี้ก็ย่อยสลายเป็นดิน ที่เห็นนี้คือกองดินนะครับ กองดินที่เกิดจากใบไม้และเศษอาหารนะครับเขาย่อยสลายได้ละเอียดมาก ถังนี้ประมาณ สิบห้าวันหรือยี่สิบวันนะฮะ เป็นถังของเศษอาหารใบไม้ ลองมา เปิดดูไหมครับว่ามีอะไรในนี้นะฮะ โอ้โหท่านผู้ชมครับ ไส้เดือนไม่ทราบว่ามาจากไหนลุงอ๊อดไม่ได้ซื้อมานะครับ มันทำไมมากมายเหลือเกินฮะเยอะไปหมดเลย นี่แหละครับเป็นตัวจักรสำคัญในการย่อยสลายทั้งใบไม้และเศษอาหาร ในกรณีที่เรานำใบไม้และเศษอาหารสัมผัสกับพื้นดิน ลุงอ๊อดถึงบอกว่าถ้ามีจุลินทรีย์ เจ้าปวกจุลินทรีย์ไมโครโรซาตัวนี้แล้วก็ สบายมากเลยครับเพราะว่าสิ่งมีชีวิตเขาอยู่ได้นะครับเป็นการย่อยสลาย ไปกับพื้นดินด้วยกันได้อย่างรวดเร็วนะฮะ ที่ท่านเห็นอยู่เนี้นะครับเป็นการย่อยสลาย ใบไม้และเศษอาหาร กลายเป็นมูลดินที่มีความ ละเอียดมากครับ ค่อยๆชมดูนะฮะ เห็นไหมครับ พื้นดินที่บ้านเราจะเพิ่มขึ้นต้นไม้เราก็จะงามด้วยธาตุอาหาร นะครับ นี่ก็ถ้าเปิดดูก็คงจะเหมือนกับถังเมื่อสักครู่นี้นะครับ นี่ครับทางเดินที่บ้านลุงอ๊อดก็ สองฝั่งนี่ครับ กองใบไม้เศษอาหาร ย่อยสลายกลายเป็นกองดินแบบนี้ฮะ เรียกว่าขุดใส่กระสอบกันได้เลยครับเนี่ยเอาพวกแซะใส่กระสอบ เอ๊ะแล้วถังนี้ล่ะ นี่เห็นไหมครับใบไม้ย่อยสลายแล้วก็มีไส้เดือนนะครับขึ้นมากินเหมือนกัน โอ้ดีจังเลยเร็วมากครับทางนั้นเลยฮะบริเวณนี้ นี่ถังใบไม้เศษอาหารอีกนะครับ อืม เอามาดูดิ อันนี้เพิ่งใส่ไปนะฮะลักษณะของใบไม้นะฮะ นี่ครับเพิ่งใส่ไปอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูอีกทีไม่ไม่ถึงยี่สิบวันนะฮะก็จะย่อยสลายได้เร็วมากเลย นะครับ ถังนี้ก็อีกถังหนึ่งนะครับ อ๋อถ้าไปด้านข้างนั่นก็จะมีอีกชุดหนึ่งทีนี้เราจะมาดูตรงนี้ก่อนฮะ ใต้บริเวณ อิฐอิฐที่ท่านเห็นทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เลย ข้างใต้คือใบไม้ นะครับ คือใบไม้ที่พร้อมจะเป็นดินได้เร็วมากครับ หรือ นำมาเป็นนิทรรศการนะครับมาโชว์เป็นนิทรรศการเลย ว่าใบไม้ สดๆผ่านไป กี่วันดี เขาจะเริ่มย่อยสลายย่อยสลายย่อยสลายลงไปเรื่อยๆนะครับย่อยสลายลงไปเรื่อยๆจนที่สุดพื้นเขาเนี่ย เอามือไปจับดูนะฮะ แทบจะย่อยเป็นผุยผงไปแล้วครับ นี่นะฮะ เราจึงไม่ควรทิ้งใบไม้ไม่เผาใบไม้กันนะครับ ยังไม่ต้องชมต้นไม้นะครับชมลักษณะของ บริเวณรอบๆบ้านที่เราสามารถเนรมิต ใบไม้ ให้เป็นดินได้นะครับ สร้างความเขียวชอุ่มสร้างความร่มรื่นให้กับบริเวณรอบๆบ้าน นะครับ อ่าเมื่อกี้คงจะชมแล้วนะฮะ ว่าท่อ พี วี ซี ที่ ปล่อยน้ำทิ้งน้ำอาบนะครับจากห้องลุงอ๊อดเนี่ย ไปรอบบ้านเลยนะครับ นี่นะครับ อีกอีกรอบไหมครับอ่า ดูนะฮะท่อน้ำทิ้งนะฮะ ท่อน้ำอาบล้างหน้าแปรงฟันนะครับ ไปลงสู่โคนต้นไม้นะครับ ไปตามยาวแบบนี้ครับ ไปตามยาวเลยฮะทุกครั้งที่ลุงอ๊อดอาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันไปตามนี้นะฮะ ไปตามนี้ไหลออกโคนต้นไม้รอบบ้านนะฮะเห็นไหมครับเนี่ยท่อ พี วี ซี สีเขียวโค้งนะครับ โค้งมีดินกลบบ้างบางส่วน นี่นะครับ ยาวรอบบ้านไปถึงสิ้นสุดที่โคนขนุนและ ต้นฝรั่งต้นนี้ครับ ปลายท่อเปิดไว้เลยครับ มีการกวาดใบไม้เยอะแยะมากมาย บางส่วนก็ทิ้งให้เทศบาลบางส่วนก็เผา เหตุการณ์ของข้อความที่ผมได้รับวันนี้ท่านบอกว่าท่านจะเอาใบไม้มาให้ลุงอ๊อดที่บ้าน จะเอาไหมครับ โอ้ บ้านลุงอ๊อดเนี่ยนะ ก็เลยส่ง YouTube นะครับตอนที่หกสิบ ไปให้เขาดู วิธีการทำ ใบไม้และเศษอาหาร หรือใบไม้อย่างเดียวให้เป็นอย่างนี้ได้เป็นอาชีพได้ทำอย่างไร วันนี้ส่ง YouTube ไปแล้วครับ ท่านทั้งหลาย โปรดช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหน่อยนะครับ อย่าให้เกิดปัญหา ที่เราจะต้อง ใส่เครื่องช่วยหายใจกันเลยนะครับช่วยช่วยกัน ขอบคุณทุกท่านครับที่รักสิ่งแวดล้อม ผู้ชมทุกท่านครับ นี่เป็นทางเดินบางส่วนของบ้านลุงอ๊อดนะครับ ซึ่ง สองข้างทางเดินก็ประกอบไปด้วยต้นไม้ และก็ใบไม้ที่ร่วงหล่นนั้น อยู่ใต้พื้นที่เรายืนอยู่นี่ครับเขาย่อยสลายเป็นปุ๋ยดินของต้นไม้ แล้วที่ท่านเห็น เป็นกองกองกองดินเนี่ยครับที่สูงกว่าระดับพื้นทางเดินนี่คือกองของเศษอาหารและก็ใบไม้นะครับที่ย่อยสลายแล้วนะฮะ อ่าวันนี้ลุงอ๊อดจะพามาดู กองเศษอาหารกับใบไม้นะครับซึ่งผ่านไปประมาณยี่สิบวันครับ ซึ่งลุงอ๊อดฟั่มฟั่มถังแล้วนะฮะฟั่มถังทิ้งไว้ประมาณห้าวันแล้วนะครับ มีอะไรครับ โอ้โห มีอะไรเกิดขึ้นครับ เนี่ยนะครับ ตัวจักรสำคัญที่เราไม่ต้องไปหาซื้อที่ไหน ตัวจักรสำคัญในการย่อยสลาย เศษอาหารใบไม้ นะครับ ให้กลายเป็นปุ๋ยที่อุดมสมบูรณ์ ก็คือ เขามาเองตามธรรมชาตินะครับลุงอ๊อดไม่ได้ไปหาซื้อจากที่ไหน นะ และนี่คือเหตุผลที่ เศษอาหาร และใบไม้ถูกย่อยส สลายได้ละเอียดขนาดนี้ฮะ วันนี้มี แฟนเพจนะครับได้ส่งรูปภาพแล้วก็ได้เขียน ข้อความมาว่ามือหมู่บ้านมีการกวาดใบไม้เยอะแยะมากมาย บางส่วนก็ทิ้งให้เทศบาลบางส่วนก็เผา เหตุการณ์ของข้อความที่ผมได้รับวันนี้ท่านบอกว่าท่านจะเอาใบไม้มาให้ลุงอ๊อดที่บ้าน จะเอาไหมครับ โอ้ บ้านลุงอ๊อดเนี่ยนะ ก็เลยส่ง YouTube นะครับตอนที่หกสิบ ไปให้เขาดู วิธีการทำ ใบไม้และเศษอาหาร หรือใบไม้อย่างเดียวให้เป็นอย่างนี้ได้เป็นอาชีพได้ทำอย่างไร วันนี้ส่ง YouTube ไปแล้วครับ ท่านทั้งหลาย โปรดช่วยกันอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมหน่อยนะครับ อย่าให้เกิดปัญหา ที่เราจะต้อง ใส่เครื่องช่วยหายใจกันเลยนะครับช่วยๆกันขอบคุณทุกท่านครับที่รักสิ่งแวดล้อม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเวลา สิบนาฬิกานะครับณบ้านของลุงอ๊อดลุงอ๊อดเกษตรครัวเรือนใบไม้วันนี้เยอะเหลือเกินนะ แต่วันนี้เราจะนำใบไม้ที่เยอะเนี่ยนะครับ เอามาไว้ใต้โคนต้นไม้ โดยใช้ อิฐทับครับแล้วดูผลการทดลองนะครับว่าเวลาผ่านไปเนี่ย ต้นชมพู่มะเหมี่ยวตัวนี้จะกินใบไม้หมดใช้เวลากี่วันครับเชิญลุงชัยยะเลยนะครับ ใส่เยอะๆได้เลยครับเพราะตรงนี้ซุด ที่ที่เป็นไม่ใช่ที่ซุดนะเรียกที่ต่ำ เป็นหลุมตรงนี้เอาใบไม้นี่แหละครับ มาหนุนให้สูงขึ้น โดย ใบไม้นี้ก็จะเป็นอาหารของ ต้นมะเหมี่ยวต้นนี้ด้วยนะครับ รวมถึงใบไม้เนี่ย ก็จะกลายเป็นดินไปด้วยโดยที่ไม่ต้องใช้อะไรเลย นะครับจุลินทรีย์มีอยู่ในพื้นดินอยู่แล้วนะครับ นะต้นมะเหมี่ยวต้นนี้นะครับ ยังออกลูกเต็มต้นอยู่นะครับ ยังอ่าอีกหน่อยครับลุงยังน้อยไปลุงเอาเยอะๆเลยใบไม้รับรองลุง ไม่เหลือกลายเป็นดินไปหมดครับ นี่เป็นการทดลองซ้ำหลายๆหลายๆครั้ง อ่า เอาละครับลุงวางได้เลยครับ ทับเลย เอาละให้ชิดหน่อยนะครับชิด ชิดแนวแนวเดิมครับโอเค ครับอันที่สองตรงที่ขาลุงเหยียบนะฮะนั่นก็ต่ำ นะลุงเปิดแล้วนะครับลุง ลุงชยะเนี่ยนะครับเป็นผู้ช่วยของลุงอ๊อดนะฮะไปทำอะไรก็จะช่วยช่วยขับรถให้ช่วย ในหลายๆเรื่องนะครับ เอาละครับ นี่คือหลักการใส่ปุ๋ย โดยธรรมชาติแท้ๆเลยนะครับแล้วคอยติดตามต่อไปนะครับ ปัญหาที่หลายๆคน ยังแก้ไม่ได้นะครับในเรื่องของการจำเป็นจะต้องทิ้งใบไม้ กรณีที่เราตัดกิ่งไม้กิ่งใหญ่ๆแล้วก็มี ใบไม้ติดอยู่ที่กิ่งเราจะเอาใบไม้มาทำปุ๋ยได้อย่างไรนะครับวันนี้ลุงอ๊อดได้ทดลองนะครับได้ทดลองตัดตัดกิ่งแอปเปิล จำนวนมากเลยนะครับแล้วก็มากอง ทำการตากแดดผึ่งแดดเอาไว้นะครับ นี่ก็ประมาณห้าวันนะครับประมาณ สี่ห้า วันเองนะครับก็ปรากฏว่า เห็นไหมครับ ปรากฏว่าใบไม้ที่ติดอยู่ที่กิ่งไม้นั้นหลุดหมดแล้ว หลุดหมดกองอยู่ที่พื้น ซึ่งสบายแล้วคราวนี้ครับ เนี่ยฮะกองไว้สักสี่ห้าวันเองนะครับ เห็นไหมครับกิ่งไม้ เขาจะสลัดใบไม้หลุดไป นะครับทำให้เราได้กองใบไม้ล้วนๆเลยนะครับ นี่ลุงอ๊อดได้แยกกิ่งไม้ออกมาจากใบไม้นะครับท่านจะเห็นว่าใบไม้ได้หลุดร่วงลงมาหมดเลยนะครับ เป็นกองแบบนี้นะครับจากผลผลการทดลองของลุงอ๊อดนะครับ การที่เรา จะทำใบไม้ให้กลายเป็นดินได้ สี่ถึงห้า วันหรือไม่ถึงเนี่ยนะฮะถ้าเป็นใบไม้ที่แห้งนะครับก็จะเป็น ย่อยสลายเป็นดินได้เร็วกว่าใบไม้สดนะครับแต่ธาตุอาหารก็จะแตกต่างไปนะครับสำหรับใบไม้ใบไม้สดนั้นนะครับจะมี ธาตุไนโตรเจนสูงนะครับใบไม้แห้งเหล่านี้ก็จะมี ฟอสฟอรัสสูงนะครับแต่ถ้าใบไม้ที่ถูกการผ่านกระบวนการเผาแล้วก็จะมีโพแทสเซียมสูงแต่เราไม่ส่งเสริมให้เผานะครับเพราะว่าค่า พี เอ็ม ฝุ่นละอองเนี่ย สองจุดห้า เนี่ยก็เป็นปัญหาต่อชุมชนนะครับเพราะนั้นก็ขอเชิญเชิญทุกคนนะฮะลดปริมาณขยะนะครับโดยการไม่ทิ้งใบไม้นะครับ ไม้ ล้วนๆเลยนะครับแต่กับวันนี้ลุงชัยยะเขาจะนำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ มาราดลงบน ใบไม้เหล่านี้นะฮะแล้ว ท่านทั้งหลายคอยติดตามชมนะครับว่า เวลาผ่านไปนะครับใบไม้เหล่านี้จะเป็นอย่างไร นี่เป็นอีก ผลการทดลองหนึ่งนะฮะ เนี่ยน้ำจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับใส่ฝักบัวแล้วก็ราดใบไม้เฉยๆแบบนี้นะครับ คอย ติดตามผลการทดลองนี้ต่อไปนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านอยู่ที่บ้านของลุงอ๊อดนะครับ วันนี้ลุงอ๊อดจะพาท่านมาชม การบักหมักใบไม้ให้กลายเป็นดินนะครับภายใน สี่สิบห้า วัน จะให้ท่านเห็นภาพจริงๆว่า สำหรับถังนี้เป็นใบไม้ล้วนๆนะครับโดยไม่ได้ผสมอะไรเลย คือใช้ใบไม้ล้วนๆกับจุลินทรีย์ ให้ท่านดูนะฮะภายใน สี่สิบห้า วันเนี่ย เศษใบไม้เนี่ย ละเอียดมากเลยครับ กระจุยกระจายไปไหนฮะเห็นเห็นภาพไหมฮะนี่คือภาพใบไม้นะฮะดูนะ เนี่ยเป็นผุยผงเลยฮะเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะใบไม้ซ้อนกันเยอะๆนะฮะ เห็นไหมครับนี่ไม่ใช่ดินนะฮะใบไม้ย่อยสลายกลายเป็นดินไปเลย นะครับโดยเราใช้จุลินทรีย์นี่คือผลการทดลอง นะครับนำเศษอาหารกับใบไม้มาผสมกันกับจุลินทรีย์จาวปลวกนะครับโดยเรา ใส่ใน ล้อยางรถยนต์นะครับที่ทิ้งแล้วนี่ครับนำมาเรียงกัน ผมการทดลองนะครับเป็นไปอย่างที่ คิดเอาไว้นะครับคือย่อยสลายเป็นอย่างดีเลยเพราะว่ารอยต่อระหว่างรางรถยนต์เนี่ยนะครับจะมีช่องว่างนิดหน่อยพอให้ออกซิเจนเข้าไปช่วยให้การทำงานของจุลินทรีย์ทำงานได้ดีขึ้นนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวจะ ลำเลียงนะครับดินใบไม้ดินเศษอาหารเนี่ยฮะนำไปทำปุ๋ยตามโคนต้นไม้ตามโคนต้นผลไม้นะฮะเดี๋ยวคอยติดตามชมนะฮะว่าเราจะมีวิธีการลำเลียงดินพวกนี้ไปทำประโยชน์ตรงไหนได้บ้างนะครับของบ้านลุงอ๊อดนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านอยู่ที่บ้านของลุงอ๊อดนะครับ วันนี้ลุงอ๊อดจะพาท่านมาชม การบักหมักใบไม้ให้กลายเป็นดินนะครับภายใน สี่สิบห้า วัน จะให้ท่านเห็นภาพจริงๆว่า สำหรับถังนี้เป็นใบไม้ล้วนๆนะครับโดยไม่ได้ผสมอะไรเลย คือใช้ใบไม้ล้วนๆกับจุลินทรีย์ ให้ท่านดูนะฮะภายใน สี่สิบห้า วันเนี่ย เศษใบไม้เนี่ย ละเอียดมากเลยครับ กระจุยกระจายไปไหนฮะเห็นเห็นภาพไหมฮะนี่คือภาพใบไม้นะฮะดูนะ เนี่ยเป็นผุยผงเลยฮะเห็นไหมครับ เนี่ยลักษณะใบไม้ซ้อนกันเยอะๆนะฮะ เห็นไหมครับนี่ไม่ใช่ดินนะฮะใบไม้ย่อยสลายกลายเป็นดินไปเลย นะครับโดยเราใช้จุลินทรีย์บ้าน ทุกบ้านทุกครัวเรือนต้องล้างใช่ไหมครับ ล้างอะไรบ้าง ล้างถ้วยล้างชามล้างมือล้างสารพัดที่จะล้างใช่ไหมครับ แล้วน้ำที่ล้างเหล่านี้ไปไหนครับ ปล่อยทิ้งเป็นปัญหาสังคม เป็นปัญหาแม่น้ำท่าจีน เป็นปัญหาในคูคลองต่างๆใช่ไหมครับ ท่านลอง ลองดูบ้านลุงอ๊อดสิครับ น้ำทุกหยด ที่เราล้างเนี่ยนะครับ ไปไหน ไปตามนี้ครับ ล้างมือล้างจานไหลตามท่อไปลงสู่โคนต้นไม้ต่างๆงดงามเลยครับ งดงามไปหมด นี่ครับนี่คือการประหยัดน้ำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมครับ ทิ้งทำไมครับน้ำดีๆแบบนี้ ให้ต้นไม้ทานสิครับ